ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อสวัสดิ์ อรุโน วัดช้างให้ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี วัดช้างให้โด่งดังด้วยบารมีของหลวงปู่ทวด ซึ่งมีชีวิตโลดแล่นอยู่ในตำนานสมัยกรุงศรีอยุธยา ในห้วงต่อมาพระครูวิสัยโสพล หรือหลวงปู่ทิม ธรรมทโร อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดช้างให้จังหวัดปัตตานียังเป็นผู้สร้างตำนานพระเครื่องหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ที่โด่งดังเป็นที่รู้จักกันจนถึงทุกวันนี้ การต่อมาพระภิกษุที่สานต่อตำนานหลวงปู่ทวดและหลวงปู่ทิมอีกรูปหนึ่งคือ พระไพศาลสิริวัฒน์หรือที่ชาวบ้านรู้จักในนาม หลวงพ่อสวัสดิ์อรุโน พระสงฆ์นักพัฒนาแห่งภาคใต้และเผยแพร่ ขจรกระจายเกียรติคุณของหลวงปู่ทวดและพระอาจารย์ทิม พร้อมไปกับการสืบสานงานพระพุทธศาสนาและสังคมชุมชนส่วนรวมตลอดมา ท่านมีนามเดิมว่าสวัสดิ์ พุทธสกุล เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่บ้านเลขที่ สี่สิบ หมู่ที่เก้า ตำบลป่าไร่ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี บิดามารดาชื่อนายทองจันทร์ นางบุญทอง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สำเร็จการศึกษาชั้นประถมปีที่สี่ จากโรงเรียน วัดพมรคติวัน ตำบลควนโนรี อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี บรรพชาเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้ ก้าสิบเก้า ที่วัดคูหาภิมุข ตำบลนาธรรม อำเภอเมือง จังหวัดยะลา โดยมี พระพุทธไสยรักษ์ หรือหลวงพ่อนุ่ม วัดคูหาภิมุข เป็นพระอุปัชฌาย์ มุ่งมั่นศึกษาพระปริยัติธรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สอบได้นักธรรมชั้นตรี โทเอก ตามลำดับ ที่สำนักเรียน วัดปุราณประดิษฐ์ จังหวัดปัตตานี อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่วัดพมรคติวัน ตำบลป่าไร่ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี โดยมีพระครูภัทรกรโกวิท หรือหลวงพ่อแดง ธรรมโชโต วัดนาประดู อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการทองจันทร์ จันทโชโต วัดพมรคติวัน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่า อารุโน ลำดับงานปกครอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดปัตตานี และผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดช้างให้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นเจ้าวาดวัดช้างให้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นพระอุปัชฌาย์ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นเจ้าคณะอำเภอโคกโพ หลวงพ่อสวัสดิ์ยังมีผลงานโดดเด่นด้านการศึกษา นอกเหนือไปจากงานตามระบบที่เป็นครูสอนปริยัติธรรม ประจำวัดช้างให้ ท่านยังเป็นเจ้าสำนักเรียนโรงเรียนปริยัติธรรมวัดช้างให้ และเป็นประธานกรรมการสนามหลวง แผนกธรรมประจำอำเภอโคกโพ แม่ลาน เป็นกรรมการดำเนินการสอบบาลีสนามหลวงประจำจังหวัดปัตตานี สมณศักดิ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระไพศาลสิริวัฒน์ ปฏิบัติในภาระหน้าที่ด้วยความตากต่ำมาโดยตลอด มีโรคประจำตัวคือเบาหวาน ความดันโลหิตสูง เมื่ออาการกำเริบ คณะศิษย์ได้นำส่งเข้ารักษาตัวโรงพยาบาลมาโดยตลอด มีอาการดีขึ้นก็กลับมาพักรักษาที่วัด กระทั่งวันที่ สิบหก เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีอาการปวดศีรษะ อาเจียน มีความดัน และไขมันในเส้นเลือดสูง จึงนำส่งโรงพยาบาล สงขลานครินทร์ จังหวัดสงขลา เข้ารักษาตัวที่ห้อง ไอ ซี ยู จนมรณภาพโดยอาการสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สิริอายุ ห้าสิบแปด ปี พรรษา สามสิบเจ็ด
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่